วระเบิด
มาระเบิดระเบิดสิบห้าเที่ยวนี้อยู่ในสายสี่เที่ยวที่สามรองน้ำที่หนึ่งเพชรน้ำหนึ่งอาชีวศึกษานาแก่รองน้ำที่สองเพชรสง่าจากกาฬสินธุ์รองน้ำที่สามเพชรสุตวณิชเจนิ่มหีบทองเอาละวะมาละเว้ยตอนนี้ไม่โดนละสามเรือสามลำตอนนี้มันละวะมันละเว้ยท่านผู้เชียร์ผู้ชมไว้น้ำแสบแต่ก็จะกระจายกันออกมายังไม่มีใครดูใครยังไม่มีใครยอมใครละวะระเบิดตอนนี้สุดยอดสุดยอดของคนที่จะชมจะเชียร์กันจริงๆคุณผู้ชมเอ้ย
เออเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ววะมาแต่ของเขาวอของเราก็มา มามามาวัดกันมาวัดกันละตานี้ใครจะเป็นใครในเที่ยวที่สามครับคู่ขี้ดูดีสูสีพี่น้องเอ๋ยหัวเรือกลางท้ายยังดูเสมอกันยังดูเสมอกันยังดูไม่ออกออกไม่ถูกว่าใครเป็นใครมาพี่น้องมามาเริ่มสับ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 เริ่มหนีหนีหนีเริ่มดีดีดีกี้กันก็มาเริ่มเริ่มดีเริ่มดีเริ่มแรงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาแล้วจ้า
นะจ้าเพชรหนึ่งเจ้าชิมาขาแก่ตอนนี้แรงขึ้นมาจริงๆนะครับเพชรสว่างเพชรสง่าจากกาฬสินธุ์ก็แรงมาเช่นเดียวกันนะครับไม่รู้ว่าจะแซงกันได้หรือเปล่านะครับพอสุตวนิชเจนิ่มหีบทองเอาละวะเอาละเว้ยเป็นเรือโลคอนหกคอนห้ารีบๆหน่อยอย่าเป็นสุดท้ายอย่าเป็นสุดท้ายตอนนี้จะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับกำลังขับเคี่ยวกำลังเพชรสง่าเพชรน้ำหนึ่งสามสองหนึ่ง
แล้วก็เข้า
เอ็นไทย โอ้ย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 เป็นผู้ใดเนี่ยเป็นพี่น้องผมมาเลยฮะ เริ่มเสีย พรสุตวณิชหีบทอง